ผมคิดว่าจากเรื่องยากๆที่หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ใน โลกของ เอ เอ็ม ซี เนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่า Bad Bank เนี่ย ทำไมมันเข้าใจยากจังทำไมมันถึงซับซ้อนจังวันนี้ผมคิดว่าพี่ๆหลายคนคงรู้สึกว่ามันเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่พวกเราเคยมีความเข้าใจว่ามันยาก วันนี้เรื่องยากๆเนี่ยเราทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเรื่องยากๆมันง่ายขึ้นเนี่ยคนก็เข้าถึงตัวตนของ Bam ได้มากขึ้นนะครับ มุมนี้ ผมก็อยากที่จะเอา การบ้าน มาโชว์พี่ๆทุกคนนะครับ ผมคิดว่าด้วยตัวเลขนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวเลขที่มาจากคนคนเดียวนะครับ มันมาจากตัวเลขของมนุษย์นะครับที่ตั้งใจที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศทั้ง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ชีวิต พวกเราทุกคนไม่ได้เล็ง แค่บรรทัดสุดท้ายว่ามันจะต้องดีที่สุดนะครับแต่เผอิญมันดีที่สุดจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดในมุมของคำว่าออร์แกนิกเนาะไม่ได้เป็นอะไรที่มาจาก Big Ticket ไม่ได้เป็นอะไรที่แช่ตู้เย็นมายาวนานมันมาจาก หยาดเหงื่อน้ำตานะครับแล้วก็สิ่งที่มันเป็นพลังงานของพวกเราที่ไม่เคยย่อท้อจริงๆวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงตัวเลขต่างๆผมอาจจะพูดเร็วๆก็ได้ ตัวเลขผลประกอบการบรรทัดสุดท้าย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า เก้า เดือนชนะปีที่แล้วทั้งปีทั้งๆที่ปีนี้ทุกคนทราบดีว่ายากกว่าปีที่แล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่มาจากตัวเลข ของพวกเรานะครับที่เรานอกเหนือจากตัวเลขที่ดีแล้วเนี่ยมันเป็นมุมของการที่เราช่วยคนตัวเล็กนะครับคนตัวเล็กๆที่ไม่สามารถกู้แบงค์ได้คนตัวเล็กๆที่กำลังจะโดนยึดบ้านคนตัวเล็กๆที่ไม่สามารถที่จะ หา บ้านที่เป็นของตัวเองได้ต้องเช่าบ้านอยู่ในชุมชนแออัดวันนี้เราขับเคลื่อนไปพร้อมๆกับผลการดำเนินงานที่ดีที่สุดทั้งในมุมของ business แล้วก็ในมุมของ social นะครับสิ่งเหล่านี้มีอีกตัวเลขหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือ cost of fund ที่เรากดลงจาก สามจุดห้า กว่าๆเกือบๆ สามจุดหก เรากดลงมาเหลือ สามจุดสี่หนึ่ง ไม่ใช่แค่การปรับตัวดอกเบี้ยนโยบายอย่างเดียวแต่เป็นเพราะความ ใช้คำว่าลูกตื้อแล้วกันเนาะไปขอ refinance ชาวบ้านใช้มุมที่เคยเป็นอดีตชาติเป็นนายธนาคารมาขอต่อรองดอกเบี้ยแค่การต่อรองดอกเบี้ยลงไปประมาณสิบกว่าปิปส์เนี่ยเรามีรายรับเข้ามา ในหนึ่งปีเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยล้าน เห็นไหมครับว่าทุกๆความพยายามมันมีความหมาย ดี อี ratio นะครับที่บอกว่าไม่ควรจะเกิน สองจุดเจ็ดห้า วันนี้ขอโทษครับ สองจุดหนึ่ง ก็ไม่ถึงครับ เดี๋ยวจะกดให้ต่ำกว่านี้อีก เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นตัวเลขที่อยากจะบอกว่ามันมีศักยภาพของ Bam มากมายที่ซ่อนอยู่ในตึกนี้นะครับ แล้วก็สาขาของเราพี่น้องของเราทั้ง หนึ่งพันสามร้อย กว่าชีวิตเนี่ยเราสามารถทำตัวเลขได้ดีกว่านี้ ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้มาจากคน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ชีวิตเท่านั้น มันมาจากเพื่อนๆทางด้านขวามือด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผลการดำเนินงานของทุกๆคนในทุกๆมิติมาให้พี่ๆสื่อมวลชนได้เห็นนะครับว่าเราทำงานกันเป็นทีม เพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมผมถึงพูดหลายๆครั้งว่ามันไม่ใช่แค่ Bam มันคือจักรวาลของ Bam นะครับ อันนี้พี่ๆคงฟังผมในหลายๆเวทีละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ เอ็ม ซี Model นะครับ หรือว่าในเรื่องของ New ที ดี อาร์ ที ดี อาร์ Factory หรือว่าพันธมิตรทางธุรกิจ แต่ทั้งหมดที่อยากจะสรุปคือตัวเลขที่อยู่ข้างล่างสีเหลือง ปกติ Bam สามารถที่จะสร้างผลเรียกเก็บที่เป็นออร์แกนิกได้ประมาณเดือนละ หนึ่งพัน ล้าน วันนี้เรามาด้วยความมุ่งมั่นนะครับ เราสามารถที่จะสร้างผลเรียกเก็บต่อเดือนในปีนี้ได้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน นั่นเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงยังมีอาวุธอีกเยอะมากนะครับ แม้กระทั่งวันที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย ตัวเลขของเราก็ทะลุผลเรียกเก็บของปีที่แล้วทั้งปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือมันอยู่แค่ว่าเราอยากที่จะทำงานในมุมไหน เราอยากที่จะดึงเอาบางชิ้นเนี่ยเอาไปเป็น buffer ในปีหน้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องบอกว่าปีนี้ทั้งปี Bam เอาอยู่นะครับ แล้วก็เอาอยู่อย่างสวยงามด้วย มีพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับ หลังไมค์กันมามากมายว่าแล้วไอ้สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ในอนาคตอันใกล้นะครับ คือเผอิญผมเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยใจร้อนน่ะแต่รู้สึกว่าเจ้าสาวผมใจร้อนมากนะครับ ก็ขออนุญาตเล่นตัวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็คงน่าจะมีเอ่อเวทีที่เราจะสามารถแถลงได้ โมเดลนี้เราเรียกว่าโมเดลกระสุนสามนัดนะครับ กระสุนนัดแรกคือการแต่งงาน การแต่งงานเราแต่งไปแล้วกี่คนครับ สองคนนะครับ วันนี้เราก็คิดว่าเราน่าจะแต่งอีกสองคนนะครับ โมเดลการแต่งงานเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ โมเดลในลักษณะยังไม่แต่งแต่มาอยู่ด้วยกันก่อน ก็คือรับลูกสาวชาวบ้านเข้ามาไว้ในพอร์ตเรา อันนี้คือในมุมที่เราเรียกว่า profit sharing หรือว่า gain loss sharing นะครับ เราเคยทำแล้วในอดีตชาติกับ ที ที บี นะครับที่เราเรียกว่า แพม ซี เป็นการโอนพอร์ตเข้ามาและในเจ็ดปีข้างหน้าเก้าปีข้างหน้าเรามาแบ่งผลกำไรกันมุมนี้ก็เป็นมุมที่ไม่ใช่เป็นโมเดลใหม่คือต้องบอกว่าดอกเตอร์รักไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ใหม่เนาะดอกเตอร์รักใช้เครื่องยนต์เดิมที่นายนายเคยสร้างเอาไว้แล้วก็อันที่สาม คือไม่ต้องมาอยู่กับผม ผมจะเป็นผู้ชายที่แต่งเข้าก็คือผมจะไปอยู่กับคุณก็หมายความว่าเราเอาทีมของ Bam เข้าไปทำหน้าที่เป็น outsource agent ในการ run ที ดี อาร์ หรือว่า Bad Bank ของแต่ละธนาคารที่มีความต้องการหรือมีความรู้สึกว่าทีมงานของเขาเนี่ยเมื่อมีน้ำบ่าเหมือนกับตอนนี้ที่น้ำท่วมเมื่อมี เอ็น พี แอล ที่มันขึ้นมามากจนเกินไปแล้วไม่สามารถที่จะใช้กำลังคนของเขาทำงานได้เขาสามารถใช้ Bam ได้นะครับเพราะฉะนั้นกระสุนสามนัดอันแรกคือแต่งงานจดทะเบียนสมรสจริงจังอันที่สองเอาลูกสาวเขามาอยู่กับเรานะครับยังไม่แต่งอันที่สามคือการที่เราไปอยู่บ้านเจ้าสาวไปทำงานนะครับนั่นเลยเป็นที่มาของคำว่ากระสุนสามนัดนะครับ อันนี้ หลายๆคนบอกว่าเมื่อหกเดือนที่แล้ว ผมเพ้อเจ้อหรือเปล่ามันจะมีรหัสใหม่ให้ลูกหนี้ได้จริงหรือวันนี้ทุกคนเห็นแล้วนะครับว่าสิ่งที่เรานำเสนอไปทั้งธปท.แล้วก็ทั้ง เอ็น ซี บี มีเสียงตอบรับอย่างน้อยมันอาจจะตอบรับไม่เต็มคำในมุมของหนี้ที่เป็นหนี้ต่ำแสนหรือว่าหนี้รายย่อยแต่ในขณะเดียวกันเรายังเจรจาต่อเนื่องว่านอกเหนือจากคนธรรมดาแล้วเนี่ยลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้ธุรกิจก็ต้องสามารถเกิดใหม่ได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะกลุ่มพี่น้อง เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้นในอนาคตเรากำลังจะเห็นรหัสลูกหนี้ใหม่นะครับวันนี้เราเห็นสองรหัสแล้วในอนาคตก็จะเป็นรหัสของกลุ่มธุรกิจที่เราเรียกว่าพี่น้อง เอส เอ็ม อี นะครับ อ่ะการบ้าน ดูบรรทัดสุดท้ายก็ได้ครับ แค่การทำงานในมุมของ Partnership เนี่ยเทียบเท่าผลเรียกเก็บหนึ่งเดือนของ Bam ละ วันนี้นะครับสิ่งที่มันสามารถตอบโจทย์เริ่มต้นจากที่บอกว่าขายคนจน จะไหวเหรอขายคนจนไหวและปังมากด้วยครับวันนี้การขายคนจนอย่างเดียวนะสิ้นปีนี้เนี่ยน่าจะเห็นตัวเลขพันชิ้นนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยขายคนที่มีกระเป๋าสตางค์หนาหน่อย แค่ เอาไปวางเอาไว้บนพื้นที่ที่เขาสามารถเข้าถึงได้เนี่ยวันนี้เราก็ได้ผลเรียกเก็บทะลุสี่ร้อยห้าสิบล้านไปแล้วเพราะฉะนั้นแค่สองตัวคือระหว่างคนรวยกับคนจนเนี่ยได้มาละกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบล้านที่เหลือเนี่ยผมถือว่าเป็นโบนัสแทร็กเนาะอันนี้เป็นมุมที่เราสามารถที่จะสร้าง ผลเรียกเก็บได้โดยที่ให้คนเหล่านั้นเดินเข้ามาหา Bam นั่นเลยเป็นที่มาของการทำงานในรูปแบบใหม่ การทำงานที่สามารถเข้าถึงกลุ่มที่เป็น target audience ได้ลึกขึ้นและกว้างขึ้นนะครับ ภาพนี้ก็กลับมาว่าวันนี้นะครับเราทำไปแล้วนะครับ เก้า เดือนประมาณใกล้ๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน เราเหลือตัวเลขที่ต้องไปต่ออีกประมาณใกล้ๆ สี่พัน ล้าน สี่พัน ล้านเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเราเหลือเวลาอีก แปด อาทิตย์ เราน่าจะสามารถทำให้ตัวเลขใกล้เคียง หรือถ้าวันนี้กำไรเราได้เพียงพอแล้วเนี่ยเราอาจจะดึงบางชิ้นเอาไว้ไป realize ใน คิว หนึ่ง ปีหน้าก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่แข่งด้วยผลเรียกเก็บ ลักษณะของ Bam ในอนาคตเราจะสร้าง commitment ในมุมของ ratio ratio ที่ดีที่สุด การตอบแทนผู้ถือหุ้นที่ดีที่สุด การตอบแทนภาคสังคมที่ดีที่สุดว่าจำนวนคนตัวเล็กที่แก้หนี้กับ Bam มีกี่ราย จำนวนบ้านหลังเล็กๆที่มูลค่าไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท เราสามารถระบายให้กับคนจนๆได้กี่คน นั่นจะเป็นอีกหนึ่งมิติของการทำ performance management นะครับของจักรวาล Bam อ่ะมาดูอีกหน้าหนึ่ง เจ้าสาวสองคนนะครับ ตอนแรกก็อิดออดเนาะว่าไม่น่าจะถึง หนึ่งร้อย ล้าน ใน ปีนี้นะครับ แต่ทั้งสองคนก็เห็นแล้วว่า เก้า เดือนเนี่ย คนหนึ่งเจ้าสาวที่เป็นภรรยาคนแรกก็ทำไปได้แล้ว แปดสิบสอง ภรรยาคนที่สองก็ทำไปได้แล้ว เจ็ดสิบสาม ล้านนะครับ ก็คิดว่าทั้งสองคนเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ค่าสินสอดเนาะ หลังจากที่ไปขอมาแล้วเขาก็สามารถทำงานได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทั้งสองคนสามารถที่จะร่วมกันทำมาหากินกับเจ้าบ่าวได้อย่างงดงาม เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว สวยและเก่งมากนะครับ อันนี้ก็เป็นความปลื้มปิติของเจ้าบ่าวนะครับ ว่าภรรยาสองคนแรกเนี่ยทั้งขยันทั้งสวยแล้วก็เก่งนะครับ อันนี้จะเป็นการ recap นะครับว่า มุมของ Bam ตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากการโตในมุมของ outstanding ที่เป็นเกณฑ์สิทธิ์ของเราเองเนี่ยเราจะเติบโตด้วยการแต่งงานด้วย เพราะฉะนั้น ในอนาคตเนี่ยก็จะเห็นทั้งมุมที่เป็นการเติบโตในมุมของ outstanding ด้วยตัวตนของ Bam แล้วก็มีการเติบโตด้วย outstanding ที่มันเป็นเกณฑ์สิทธิ์ของเจ้าสาวในอนาคตอันใกล้นะครับ เพราะฉะนั้น ความท้าทายของพวกเราก็คือ จะทำอย่างไรให้ Bam สามารถที่จะขยายกิจการต่อไปได้ โดยที่ไม่ทำให้คนใน Bam burn out วันนี้เนี่ยผมคิดว่าการวิ่งถึงเส้นชัยเนี่ย เพื่อนๆพี่น้องทั้ง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ชีวิตเนี่ยเขาวิ่งถึงเส้นชัยแล้วล่ะ แต่การแข่งมาราธอนในครั้งใหม่ต้นปีหน้าเนี่ยต้องพยายามฟิตร่างกายไม่ให้เขาเบิร์นเอาท์ คืออยู่กับผมมันเหนื่อย แต่ทำยังไงให้ความเหนื่อยเขายังมีความสุข ยังมีเวลาที่อยู่กับลูกๆ ยังมีเวลาที่อยู่กับครอบครัวเนี่ยมันเป็นความท้าทายในปีหน้าที่ผมจะต้องสร้างนะครับเบาะรองนั่งให้กับพวกเขา เพื่อที่จะทำงานทั้งให้ประเทศชาติ ทั้งให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็ให้กับครอบครัวของพวกเขา เพราะฉะนั้นในวันนี้ความยากทางธุรกิจเนี่ยตอบเร็วๆตรงนี้ก่อนที่ต้องไปนั่งตอบกันข้างล่างเนี่ยเอาอยู่ครับ สบายมาก แต่สิ่งที่เป็นความท้าทายคือจะทำยังไงให้น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนเนี่ยเขาวิ่งไปกับเรา เผอิญผมวิ่งเพจห้าไง คือถ้าเกิดคนอื่นเขาวิ่งเพจเก้าแล้วเขาจะวิ่งตามผมไม่ทัน มันก็มีมุมที่เราอาจจะต้องมีแฮนดิแคปให้เขานะครับว่าบางจังหวะให้เขาเดินได้บ้าง บางจังหวะให้เขาหยุดพักได้บ้าง มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถที่จะวิ่งไปถึงเส้นชัยได้พร้อมๆกันนะครับ Bam Transformation อันสุดท้ายมันไม่ได้เป็นการตอบโจทย์ในมุมของ Business ในมุมของ Business ผมคิดว่าผมเคลียร์นะครับ แล้วก็เราทำ Transformation ไปเกินครึ่งทางละ ในมุมของ Process กับ ไอ ที นะครับ ทางด้านสายงานที่มีพี่สอนดูแลก็ทำไปได้เยอะแล้ว แต่ความท้าทายคือแกนสุดท้ายคือ People นอกเหนือจากทำงานอย่างสุดตัวสุดความสามารถแล้วเนี่ยเขาต้องอยู่ด้วยความสุข เพราะฉะนั้นในปีหน้าจะเป็นปีที่ผมเร่งในการที่จะสร้างความสุขนอกเหนือจากการเพิ่มศักยภาพของพนักงาน ผมก็จะพยายามเติมรอยยิ้มเข้าไปบนใบหน้า แล้วก็เติมความอิ่มเอมเข้าไปให้กับเพื่อนพนักงานทุกคนนะครับ ก็ในมุมนี้ก็ขออนุญาตจบนะครับ การส่งการบ้านคุณครูทุกคนขอบคุณครับ